Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยว่าเราจะทำยังไงเมื่อต้องฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่อยากทำนะฮะ มนุษย์เราเนี่ยต้องเจอกับเรื่องที่ไม่อยากทำกันทั้งนั้นนะครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นการอ่านหนังสือการออกกำลังกายการจัดห้องการรู้จักคนใหม่ แต่ว่าไอ้ที่เยอะสุดนี่น่าจะเป็นงานเนาะ ผมเชื่อว่า คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้รวมถึงผมด้วยเนี่ยนะฮะ มีงานที่ไม่อยากทำในงานของตัวเองอะเยอะไม่ใช่ทั้งหมดนะคือบางอย่างก็โอเคแต่มันจะมี ปริมาณงานจำนวนหนึ่งอะที่เราไม่อยากทำ นะฮะ ถ้าโชคดีหน่อยไอ้ปริมาณงานนั้นก็จะไม่เยอะนะครับ ถ้าโชคไม่ค่อยดีนะฮะไอ้ปริมาณงานนั้นก็จะเยอะนะครับ แต่มันมีคนที่แบบงานที่เขาทำนี่เขาอยากทำหมดเลยมีนะ มีอันนี้มีจริงๆแต่ว่า น้อยมากอ่ะคือเอาว่าทั้งชีวิตนี้ผมเคยเจอแบบนับนิ้วได้เลยอะนะฮะที่เขาบอกว่างานเขาแบบ เขาชอบทุก element ของงานจริงๆนะฮะน้อยมากน้อยจริง แต่อันนี้ต้องเราก็ต้อง clarify นึงนะว่าถึงแม้ว่าเขาจะทำงานที่อยากทำทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่เหนื่อยนะครับ ก็เหนื่อยอยู่ดีนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะสนุกหรือไม่เบื่อเท่านั้นเองนะครับ แต่คนส่วนใหญ่นี่แหละก็จะต้องมีแหละงานที่ไม่อยากทำนะฮะจะมากจะน้อยก็ว่ากันไปนะครับ เวลาเราไม่อยากทำอะไรเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะฮะบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเอ้ยไม่อยากทำเพราะว่าฉันเป็นคนขี้เกียจหรืออะไรแบบนี้แต่มันก็แค่ไม่อยากทำเฉยๆนั่นแหละนะครับ แต่เราก็มักจะพูดกันอยู่บ่อยๆว่าหากไม่อยากทำอะไรก็ไม่จำเป็นต้องฝืน ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างผมว่างั้นนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เรื่องที่เราไม่อยากทำ มันเป็นเรื่องที่ส่งผลดีต่อชีวิตของเราและหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นบางทีก็ต้องฝืนเหมือนกัน นะฮะคุณอารีนา แบรดฟอร์ดเนี่ยนะเขาเขียนบทความที่ชื่อว่า Three Ways to Do Things You Really Don't Want to Do นะครับจากประสบการณ์จริงของตัวเธอเองเธอเป็นโค้ชที่ดูแลด้านการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานให้กับผู้ป่วยที่เป็น ADHD ก็คือโรคสมาธิสั้นนะฮะแล้วเธอเองก็เป็นหนึ่งในผู้ป่วยที่เป็น ADHD ด้วยนะครับโดยคุณอารีนาเนี่ยได้อธิบายเกี่ยวกับโรคสมาธิสั้นว่ามันเกิดจากการที่สมองมีสารโดพามีนต่ำกว่าปกตินะครับส่งผลให้สมองเนี่ยไม่สนใจสั่งการใดๆกับร่างกายเมื่อต้องทำในสิ่งที่ไม่ชอบและไม่มีความสุข นะฮะก็จะไม่ทำไงเพราะว่าสมองไม่สั่งใช่ไหม เธอก็เลยแนะนำถึงหัวใจสำคัญที่จะต่อสู้กับอาการเหล่านี้ ซึ่งคนที่ไม่ได้เป็น ADHD ก็เอามาใช้ได้นะครับ ซึ่งก็คือการสร้างทริคเล็กๆให้กับสมองด้วยเรื่องราวหรือกิจกรรมที่ประกอบไปด้วย ICNU นะฮะ ICNU ย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก interest หรือว่าความสนใจนะครับ challenge ความท้าทายนะฮะ novelty ความแปลกใหม่โดดเด่นนะครับ แล้วก็ urgency หรือว่าความเร่งด่วนนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังแบ่งปัน 3 เคล็ดลับดีๆ ที่เธอมักใช้กับผู้ป่วยแล้วก็ตัวเองเมื่อจำเป็นจะต้องทำสิ่งที่ไม่อยากทำนะฮะซึ่งนี่แหละจะเป็นเคล็ดลับที่ผมอยากจะมาแชร์ในวันนี้นะครับ แล้วผมเชื่อว่าหลายคนเอาไปปรับใช้ได้จริงๆนะฮะ เคล็ดลับพวกนี้เนี่ยนะครับ คือมันจะต้องค่อยๆ ฝึกไปเรื่อยนะหมายถึงว่า เรารู้แล้วว่ามันเป็นเคล็ดลับแบบนี้แต่ไม่ใช่ว่าโอ้ทำปุ๊บแล้วมันจะ เปลี่ยนงานที่ไม่อยากทำให้เป็นงานที่น่าทำได้เลยไม่ใช่มันต้องค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับ ข้อที่1คือ gamification ทำให้มันเป็นเกม นะครับ ใครกำลังคิดว่ากิจวัตรประจำวันหน้าที่การงานความรับผิดชอบต่างๆในทุกวันมันช่างไร้สีสันน่าเบื่อวนเวียนอยู่กับอะไรเดิมๆเนี่ยนะฮะ จนรู้สึกว่าไม่มีการ ท้าทายหรือว่าตื่นเต้นเลยเนี่ยลองเปลี่ยนวิธีคิดในการทำงานโดยหลักการ gamification ดูนะครับพูดง่ายๆคือว่าการเล่นเกมนี้ไม่ได้เหมือนกับว่าต้องไปยิงฆ่าใครแบบนี้นะแต่ว่ามันคือการหยิบยกองค์ประกอบ ของเกมมาปรับใช้นั่นเองนะครับนั่นก็คือการเพิ่มความท้าทายเพิ่มความน่าสนใจเพิ่มแรงจูงใจในรูปแบบของรางวัลเมื่อทำเป้าหมายสำเร็จ นะครับมันจะเปลี่ยนเรื่องธรรมดาและน่าเบื่อให้เป็นความสนุกแปลกใหม่และให้สมองเรารู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับสมมติยกตัวอย่างนะฮะใครที่ต้องทำอาหารทุกวันคุณคงเบื่อแหละที่ต้องทำอาหารทุกวันถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดคุณลองคิดว่าวันนี้เราจะทำอาหารให้คนในครอบครัวเราชมทุกคนเลยว่าโอ๊ยวันนี้อาหารอร่อยจังหรือวันนี้เราทำอาหารรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดสวยงามออกมานะครับบางทีอันนี้มันช่วยปรับมุมมอง ของเรื่องงานได้มากเลยนะครับผมเคยได้ยินเรื่องหนึ่งซึ่งผมชอบมากเลยนะฮะผมจำไม่ได้แล้วว่าอ่านมาจากหนังสือเล่มไหนคือเขาบอกว่า มีแฟนกันนะคู่หนึ่งนะฮะผู้ชายผู้หญิงนะก็ผู้ชายก็อยากเปิดร้านอาหารเปิดแต่ว่าเปิดไปแล้วขายก็ไม่ค่อยดีเบื่อแล้วรู้สึกงานร้านอาหารมันหนักมีงานที่เขานึกไม่ถึงเยอะไอ้งานหลังบ้านนะฮะ ก็เลยจะปิด นะครับทีนี้ผู้หญิงก็บอกว่าอ่ะจะปิดก็ได้แต่ว่าขอเวลา6เดือนได้ไหมช่วยทำอย่างหนึ่งช่วยทำให้ทุกๆวันเนี่ยมีคนชมว่าอาหารเราอร่อยเนี่ย เกิน10คน ถ้าไม่ถึงถือว่าวันนั้นแพ้ถ้าเกินถือว่าชนะนับเป็นคะแนนไปนะครับเขาลองทำแบบนี้ดูนะฮะ แล้วปรากฏว่าพอทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเนี่ยร้านเนี่ยแน่นเอียดเลยคำถามคือทำไมเพราะว่ามันเปลี่ยนงานธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นความ challenge ว่าฉันจะทำยังไงให้อาหารจานนี้คนกินชมว่าอร่อยนี่คือมันเปลี่ยนมุมมองของงานแค่เนี้ย นะฮะ แค่นี้เองนะบางทีเนี่ยมันทำให้งานเนี่ยโอ้โหพัฒนาไปอย่าง มโหฬารเลยทีเดียวนะครับอันที่สองคือเพิ่มความเร่งด่วนให้กับสิ่งที่ต้องทำนะฮะ พลังของ deadline นี่สุดยอดนะผมว่านะเป็นของที่แบบทรงพลังที่สุด ใน tools การทำงานของคนนะครับแล้วก็สามารถทำสิ่งที่แบบ ไม่เสร็จแน่ๆให้เสร็จชั่วข้ามคืนได้ผมเชื่อว่าหลายคนเคยทำมาแล้วนะฮะงานที่ดูแบบ ทำมา3 อาทิตย์แล้วอะยังไม่เสร็จเลยอะแต่พรุ่งนี้ ต้องเสร็จนะฮะมันก็เสร็จ นะไม่รู้3 อาทิตย์นั้นทำอะไรอยู่นะครับในทางกลับกันเนี่ยหากไม่มี deadline ที่ชัดเจนมันไม่มีแรงกระตุ้นนะฮะเหมือนที่ผมชอบเล่าตัวอย่างบ่อยๆว่าเวลาอาจารย์สั่งงานนะถ้ามูลบอกว่านักเรียนมีเวลาทำ3 เดือนนะโปรเจกต์นี้โอ้โหกว่าจะไปทำก็นู่นนะเหลือ3 วันนะฮะถ้าสั่ง3 วันก็ทำ เหลือวันหนึ่งอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ พอเวลามันเยอะเกินไปหรือว่ากำหนดเวลาไม่ชัดเจนเนี่ยมันไม่มีแรงกระตุ้นไม่มีไอเดียไม่มีพลังนะครับเราก็จะ มีข้ออ้างประมาณว่าเอ้ยไว้วันหลังค่อยทำแล้วกันนะฮะไว้ค่อยทำนู่นนี่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะกลายเป็นดินพอกหางหมูนะครับเพราะฉะนั้นมาลองเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบเดิมๆนะที่แบบทำไปแบบเนิบๆเนี่ยด้วยการใส่ urgency ขึ้นมานะครับแล้วก็เอาให้ชัดเจนเลยว่าจะทำแค่ไหนยังไงนะครับเราก็มีให้รู้ไปเลยว่าเวลาฉันมีแค่นี้นะฮะเพื่อให้เราตื่นตัวหัวแล่นแล้วก็สามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ข้อที่3ก็คือว่าเริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆก่อนนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการทำสิ่งเล็กๆทุกวันที่เราเรียกว่า small win นะครับ เช่นเดียวกับการทำในสิ่งที่ไม่อยากทำแต่ว่าจำเป็นต้องทำและหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่น บางคนเนี่ยไม่อยากเรียนว่ายน้ำทั้งที่รู้ว่าทักษะการเอาตัวรอดในน้ำเนี่ยสำคัญมากถ้าต้องใช้มาขึ้นมาเมื่อไหร่มีไม่มีนี่คือเป็นกับตายเลยทีเดียวและการว่ายน้ำจริงก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่อยากทำนะฮะ แล้วก็อยู่ดีจะจับโยนสุ่มสี่สุ่มห้าลงสระว่ายน้ำก็ไม่ได้เดี๋ยวจะตายเอานะครับแล้วก็ไม่ได้ช่วยให้ว่ายน้ำเป็นแต่อย่างไรนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ควรเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อนนะครับพื้นฐานท่าทางต่างๆเนี่ยการเรียนว่ายน้ำเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่สอนเรานะว่าเวลาเราทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ มันต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับหรือว่าการทำงานบ้าน นะฮะบางคนแบบโอ้โหงานบ้านน่าเบื่อนะฮะ น่าเบื่อเพราะว่ามันไม่หนุกอ่ะต้องเต็มบ้านก็ฝุ่นเยอะขยะอะไรต่างๆนะพวกนี้เนี่ย ลองคิดว่าเป็นเกมดูบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราจัด จุดเนี้ยให้เสร็จภายในกี่นาทีหรือ เราจะ ทำบริเวณเนี้ยให้สวยกิ๊กเลยไม่ต้องทำทั้งบ้านหรอกเอาแค่เนี้ยเอาตู้เนี้ยตู้เดียวเนี่ยเอาให้สวยกิ๊กเลยนะฮะมันเป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไปเราก็จะรู้สึกสนุกแล้วก็เปิดใจ อยากทำในสิ่งที่มันเคยคิดว่าน่าเบื่อได้นะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วมันไม่มีทางหรอกที่เราจะได้อะไรทุกอย่างที่เราอยากได้ 100% เราต้องทนฝืนทำสิ่งที่เราไม่อยากทำบ้างนะครับ บ่อยเลยแหละนะฮะแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราไม่อยากทำนั้นเนี่ยหลายครั้งมันช่วยพัฒนาชีวิตหน้าที่การงานคุณภาพชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องทำนะมันก็ต้องทำแต่ทำยังไงให้ทุกข์น้อยที่สุดละกันนะครับวิธีการเปลี่ยนมุมมองของเราก็ช่วยในเรื่องนี้มากนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.